ถ้าเราอยากรวยเราต้องทำยังไงฮะ โอ้โห คำถามนี้เปิดมาอย่างนี้วิดีโอนี้ต้องดูให้จบแล้วฮะ จริงๆอ่ะหัวข้อนี้ก็คือปิดก็คือการปิดการขายสายโหดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมตั้งใจจะทำให้ดูแบบวอลเลย์บอล system คุณเคยตอนคุณเรียนมัธยมเนี่ยคุณเคยเรียนวอลเลย์บอลไหม เขาจะมีเสิร์ฟรับชงตบ รับกับชงเนี่ยอยู่ด้วยกันนะฮะ คือหมายความว่าอย่างนี้ฮะ การเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยถ้าคนเสิร์ฟไม่เสิร์ฟเนี่ยมันก็จะไม่มีคะแนนแน่นอนถูกป่ะ การทำขายของออนไลน์เนี่ยมันต้องเสิร์ฟเช่นกัน แต่การเสิร์ฟของวอลเลย์บอลเนี่ยเรากะว่าจะเสิร์ฟแล้วได้คะแนนเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ มันยังต้องมีคนตบอีกถูกไหม ฉะนั้นการเสิร์ฟเนี่ยมันคือการทำให้คนเขารู้จักเรา คำว่าเสิร์ฟของผมคืออะไรฮะ เสิร์ฟของผมคือการสร้างแบรนด์ฮะ เสิร์ฟของผมคือการสร้างตัวตนฮะ เสิร์ฟในที่นี้ถ้าทางออนไลน์ก็คือการทำ short video คือคำว่าเสิร์ฟหมายความว่าอะไรก็ได้ที่มี engagement เยอะๆ อะไรก็ได้ที่มี reach reach คือจำนวนการเข้าถึงเยอะๆ อะไรก็ได้ที่ทำให้คนรู้จักแบรนด์ แล้วเห็นเราบ่อยๆ มีคอมเมนต์เยอะๆ มีแชร์เยอะๆ อันเนี้ยเราเรียกว่าเสิร์ฟ การเสิร์ฟจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราจำเป็นต้องใช้อะไรก็ตามที่เป็น trending คอมเขาเรียกคอนเทนต์อะไรก็ตามที่เป็น trending อย่างเช่น ช่วงเนี้ย Facebook ปรับอัลกอริทึมทำให้ไลฟ์มีคนดูเยอะ เราต้องใช้ไลฟ์ฮะ ถ้าช่วงนี้ Shopee ให้เราทำ short video แล้วติดตะกร้า แล้วเขาจะปล่อยอัตรา reach ให้คนดูเยอะ เราต้องใช้ short video บวกติดตะกร้าฮะ ฉะนั้นเรื่องพวกนี้เราต้องตามข่าวสารให้ทันแน่นอน ทุก YouTube ที่ผมทำทุก Facebook ที่ผมทำทุกไลฟ์ที่ผมทำผมจะเป็นคนอัปเดตข่าวสารเอง ก็ตามกันให้ทันแล้วกันเนาะแน่นอนอย่างนี้ฮะ การเสิร์ฟเนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วย short video ไลฟ์นะไลฟ์บวกยิงโฆษณา Facebook ทวีตแล้วก็ใช้อินฟลูเอนเซอร์ไอ้พวกเนี้ยล้วนเป็นการสร้างแบรนด์ทำให้คนที่เขาไม่รู้จักเรา เขาได้เริ่มรู้จักเราอ่านี่คือการเสิร์ฟ ข้อที่สองฮะคือการรับและการชงฮะการรับและการชงหมายความว่าเรากำลังจะตบละ แต่เราต้องรับและชงก่อน ก็คือเซตลูกให้มันสวยๆ ให้ตบแล้วได้คะแนนแน่นอน การรับและชงของวอลเลย์บอลเนี่ยเปรียบเสมือนในด้านออนไลน์ก็คือ การทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าทักแชท ถ้าเรายิง ad ไปแล้วลูกค้าทักแชทมา ก็ไม่ได้หมายความว่าลูกค้าจะโอนเงินมาถูกไหม การที่ลูกค้ามาดูของเราใน Shopee แล้วกดใส่สินค้าเข้าตะกร้า ก็ไม่ได้หมายความว่าลูกค้าเขาจะให้ส่งของเลย หรือตัดเงินเลย หรือเก็บเงินปลายทางก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นถูกไหม ฉะนั้นการทักแชทคือการเพิ่มโอกาสที่จะปิดการขายได้ เออ นะ ต้องทำให้ได้ ต้องทำให้เขาทักแชทให้ได้ เหมือนแบบทักแชทแล้วมีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยต้องมีให้ได้ หรืออาจจะเป็น freemium freemium อย่างเช่น วันนี้ผมมาทำวิดีโอ โอ้โห ดีจัดๆเลย แต่ถ้าคุณอยากดูวิดีโอที่ดีกว่านี้ คุณต้องจ่ายตังค์ ซึ่งซึ่งอันนี้ไม่มีนะ อันนี้ไม่มีนะ ไม่ได้มีอะไรที่ต้องจ่ายตังค์นะ แต่แค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่า หลายๆคนก็ทำแบบนั้น อาจจะทำเป็น YouTube Subscribe ก็ได้นะ ถ้าคุณอยากจะดูวิดีโอพิเศษ คุณต้องจ่ายตังค์เดือนหนึ่งผมจะทำให้ดู สี่ คลิป อะไรแบบนี้เยอะแยะนะครับ สาม ก็คือแจกของ หมายความว่าถ้าเกิดคุณนะเออสนใจสินค้าเราเรามี sample ให้คุณดูนะไอ้อย่างนี้ก็ได้ สี่ ก็คือ สาม วันสุดท้าย หมายความว่าอะไรฮะ เป็นการเร่งให้เขาสนใจ ให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย เขาต้องรีบตัดสินใจแล้วว่ะ มันคือการชง แต่เขาจะตัดสินใจหรือไม่ อันนั้นเป็นเรื่องของลูกค้า แต่เราชงไปแล้วไง สุดท้ายคือตบฮะ คืออย่างนี้ การเสิร์ฟเนี่ยมันคือการสร้างแบรนด์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การตบเนี่ยมันคือการจะเอาคะแนนจากคู่ต่อสู้ถูกปะมันก็คือการปิดการขายแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราสร้างแบรนด์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะ เราสร้างแบรนด์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราเปิดการขายได้ หนึ่งร้อย คน และเราปิดการขายได้อีก หนึ่งร้อย คน ก็คือ complete ยังไงเราก็รวยแน่นอน ฉะนั้นไอ้ตอนที่เราปิดการขายเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำมีอะไรบ้าง ในทางวอลเลย์บอลเราเรียกตบเพื่อทำคะแนน มีอะไรบ้างฮะ หนึ่ง เราต้องทำคอนเทนต์ชุดที่สองฮะ คอนเทนต์น่ะยุคนี้อย่างน้อยต้องทำสองชุด ชุดแรกทำเพื่อสร้างแบรนด์ทำให้เขารู้จักเรา ชุดที่สองเนี่ยเราต้องให้โปรโมชั่นที่เขาปฏิเสธไม่ได้ เป็นคอนเทนต์ชุดที่สองสำหรับคนที่รู้จักเราแล้วเท่านั้น ว้าว อันนี้น่าสนใจ เราก็เลยทำ re-engagement เพื่อตามตื้อเขาเผื่อเขาไม่เห็นคอนเทนต์ที่ปฏิเสธไม่ได้ เราก็ตื้อเขาไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะ เฮ้ย เอาก็เอาวะ ซื้อแล้วกัน สามคือ conversion คือหมายความว่าเวลาเราจะยิงไปตื้อคนที่เขาปฏิเสธเราไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องตื้อเฉพาะคนมีเงินถูกปะถ้าเขาไม่มีเงินเราไปนั่งไล่ตื้อเขามันจะมีประโยชน์อะไร คือตื้อไปก็ไม่มีตังค์อ่ะ เออ เราก็ต้องตื้อเฉพาะคนมีตังค์ ไอ้โฆษณาประเภทนี้เราเรียกว่า conversion และสุดท้ายเราก็ยิง TikTok แบบติดตะกร้า หมายความว่าอะไร หมายความว่าคนไหนก็ตามที่เอาของเข้าตะกร้าไปแล้ว แต่ยังไม่จ่ายตังค์เราก็เขาก็จะโดนเรายิงซ้ำอย่างเงี้ยเรื่อยๆ อันเนี้ยในทางของการโฆษณาเนี่ยเขาเรียกเสิร์ฟนะชงแล้วก็ตบ ในการของการขายของออนไลน์เนี่ยถ้าเราสร้างแบรนด์ให้ลูกค้าใหม่รู้จักเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และปิดการขายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยอดขายจะกลายเป็นโปรเจกต์ สิบ เอ็กซ์ ทันทีครับ วันนี้ผมอาจารย์ตรีขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะ มีคำถามใดทักเข้ามาที่ ไลน์ at thebiz ได้เลย ตอบทุกคำถามอย่างเต็มความสามารถนะฮะ แล้วทั้งปีเนี่ยปีมังกรปี หกเจ็ด เนี่ยจะจัดคลิปหนักๆอย่างเงี้ยมาให้ดูทุกวัน ไม่ไม่ไม่ทุกวัน <laughs> เอาเป็นว่าทุกสัปดาห์แล้วกัน เพื่อให้ทุกคนมีความรู้จะได้เอาไปใช้ในการทำมาหากินได้ ส่วนใครที่อยากเรียนแบบจริงจัง ผมแนะนำให้มาที่ TheBiz เลยอ่าเปิดคอมลุยไปพร้อมกัน ผมจะสอนทุกอย่างที่ทำให้คุณเข้าใจในโลกออนไลน์และรวยในโลกออนไลน์ให้ได้ ยังไงวันนี้ผมอาจารย์ตรีขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไป หรือไปเจอกันที่ทุ่งครุก็ได้ครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะ ไปก่อนแล้วฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ